ครับมีนครับ
ครับผมก็ถึงพี่มีนกับปิงปิงนะครับผม อาหม่ามี๊ป่าปี๊ที่ไม่ได้มาฝากมี๊กิ๊ก ให้บอกว่าคิดถึงลูกๆมากๆเลยนะครับ รักนะครับมี๊กิ๊ก ก็คิดถึงเหมือนกันครับจริงๆแบบหนูคิดถึงทุกคนมากเวลาที่แบบเรามาเจอทุกคนเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามี energy มากขึ้นเนาะเวลาในการทำงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแบบทุกคน ถึงทุกคนแบบมารอตั้งแต่เช้ามาเยอะอะไรเงี้ยเวลาทุกคนที่เจอเราทุกคนก็มอบ energy ให้เรา
ใช่ใช่
เขามารอเราแบบนานมากมาตั้งแต่เช้าบางงานอะไรเงี้ยพอเราเห็นทุกคนแบบ โหแบบ เขาแบบมาเพื่อเราจริงๆอะไรเงี้ยแบบอยากขอบคุณมากๆเลยแบบที่มาเจอเราในแต่ละงาน ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวหรือว่าจะอะไรเงี้ยก็มาเจอ เราแบบให้ได้อะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนครับ คิดถึงมากๆ
แบบเวลากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยโห ยอม
สะดุ้งอ่ะ
ยอม เวลาแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนแบบมาให้กำลังใจเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันดีใจมากนะแบบ
รู้สึกดีใจนะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือน กลางๆช่วงที่แบบทำงานกลางๆอะไรเงี้ยเวลาจะขึ้นเวทีอ่ะเหมือนแบบพอเริ่มปรับตัวได้มันก็ตื่นเต้นนะแต่มันจะน้อยลงแต่แบบครั้งไหนแบบกรี๊ดดังๆเงี้ยโหตื่นเต้นแบบขาสั่นเลยอ่ะ
ใช่
จริงขาสั่นที่ซีคอนล่าสุดอะขาสั่นเลยอะแต่น่าจะดูไม่ออก แต่น่าจะดู
แต่ปิงมาบอกอยู่แบบ
เออวันที่ซีคอนอะตื่นเต้นจริง
วันนี้เป็นไรไม่รู้ว่าแบบพี่วันนี้
เหมือนมันใกล้ที่เรียนด้วยไง
วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยแบบปิงตื่นเต้นมากแบบทำไงดีหรืออะไรเงี้ย
เออ ใช่ ใช่
โอเค
ครับ
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนด้วยครับนะฮะจบแล้วเนาะนะครับกับช่วงถามคำถามแล้วกันนะครับก็ถามก็เป็นหอมปากหอมคอนะครับ
นะ ครับ
เพราะว่าเกมต่อไป เราจะเข้า